ครม.อนุมัติงบช่วยค่าไฟไม่เกิน 500 หน่วยต่อเดือนนาน 4 เดือน ครม.เคาะงบกลาง 9,128 ล้านบาท ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 500 หน่วยเป็นเวลา 4 เดือน ตั้งแต่กันยายนถึงธันวาคม 2565 วันที่ 13 กันยายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางปี 2565 ถึง 2566 วงเงิน 9,128 ล้านบาท เพื่อดำเนินการมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้นของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 500 หน่วยต่อเดือน เป็นเวลา 4 เดือน ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม 2565 ซึ่งทันในการคำนวณบิลค่าไฟช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้โดยผู้ใช้ไฟที่ได้รับความช่วยเหลือคิดเป็น 90% ของครัวเรือนทั้งหมด กระจายอยู่ในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมทั้งผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และผู้ใช้ไฟฟ้าพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ